ก่อนที่เราจะพลาดนัดสำคัญของลูกแม่อยากเห็นลูกเล่นฟุตบอล ขอบคุณค่ะแม่ เฮ้ยเพื่อนร่วมทีมฉันอยู่ไหนอ่ะ
มีคนหนึ่ง
ใช่ฮวานิโต้ โอ้โอ้ คนอื่นในทีมไปไหนอ่ะทุกคนกลับบ้านหมดแล้วเรามีผู้เล่นไม่พอที่จะลงเตะถ้าไม่มีเธอนะ แต่ฉันมาแล้วไงและฉันพร้อมจะลงเตะแล้ว
ขอต้อนรับเด็กๆผู้ปกครองและแฟนๆนะครับเกมกำลังจะเริ่มในอีกไม่ช้า
นี่ล้อเล่นกันเหรอเราจะพาทุกคนกลับมาทันได้ยังไงอะฮะ
ฉันจะเรียกซูเปอร์วิงส์
ซูเปอร์วิงส์งั้นเหรอ
เพื่อนสุดเจ๋งของฉันที่จะมาช่วยเมื่อไรก็ตามที่ต้องการพวกเขา เรียกฐานตอบด้วย
ฐานปฏิบัติการไงเจ็ตมีอะไร
ผมอยู่กับฮูเลต้ามีฟุตบอลนัดสำคัญที่เราต้องพาเพื่อนร่วมทีมของเธอกลับมาโดยเร็ว
ฉันจัดการเองฉันจะส่งใครไปรวบรวมสมาชิกในทีมนะ พอล เขารับมือกับคนเยอะๆได้ เจอโรมเขาจะได้เคล็ดลับการเตะฟุตบอลให้เก่ง
ไปรับนักเตะ นักฟุตบอลทุกคนถึงเวลาลงสนามแล้วครับ
โอ้โอ้อีกทีมากันพร้อมแล้วนะซูเปอร์วิงส์จะมาจริงๆใช่ไหม
ใช่พอลกับเจโรมาถึงแล้วทุกอย่างจะต้องเรียบร้อย
โอ้ แรงร่าง
เจโรมแรงร่าง บอกลาปัญหาของคุณได้เลย
เพราะว่าถ้าเราสามัคคีกัน
และทำตามแผนของเราฟุตบอลก็จะเริ่มแข่งทันเวลา
เย้ ยาฮูพอลเจโรมไปรับเพื่อนๆของฮูเลต้ากลับมาที่สนามฟุตบอลกันเถอะ
ไม่ว่าปัญหาจะเล็กหรือใหญ่ฉันจะดูแลเอง
ถึงเวลาที่ฉันจะได้เด่นแล้วเย้
ออกเดินทาง โอ้ เจ็ตพร้อมปฏิบัติการรับมอบงานออกไปลุยบิน ขึ้นไป เขาฉันบินได้ว่องไวไปส่งของให้กับใครจะคือเครื่องบินที่เขาเรียกมา จะคือ